อัปเดตข่าวและก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ ไหนวันนี้เนี่ยใครได้ดูคอนเสิร์ตของ Blackpink กันแล้วบ้าง เพลง Ready for Love ก็มาแล้วนะคะคุณผู้ชม แถมบางคนเนี่ยก็ยังแกะท่าเต้นตามกันได้แล้วอีกต่างหาก อ่ะก็เซอร์ไพรส์อะนะ <laughs> นิดนึงเนาะ แต่ก็นะคะอยากเห็น วาย จี ค่ะทำเป็น Dance Performance ออกมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ คือไม่ต้องลงทุนทำอะไรมากก็ได้ค่ะ Blink เนี่ยก็อยากจะเต้นตามกันแล้วค่ะ กราฟิกวันนี้ก็ดูสวยดีค่ะ เสียแต่ว่ามาแค่แว็บเดียวเองเนาะ มาแค่ไม่กี่เพลงค่ะ ยังไม่ทันหายอยากเลยนะคะ ก็จบไปซะแล้ว แต่ก็นะคะ ดูจากกราฟิกที่เต้นกันเนี่ยก็คือต้องบอกว่าท่าก็เป๊ะมากเลยนะคะ เหมือนมากอะเหมือนกับสาวๆ Blackpink ไปเต้นจริงๆค่ะ น่ารักดีค่ะ ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัว Ready for Love อย่างเป็นทางการสักทีนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ ก็เห็นทาง Home Plus ค่ะ เขาเอาเบื้องหลังงานถ่ายโฆษณาของน้องแชงเอามาลงนะคะ เธอค่ะน่ารักสดใสนะ โรเซ่กับของกินเนี่ยเรียกว่าลงตัวสุดๆเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งเค้กทั้งองุ่นในโฆษณานี้ด้วยนะคะ ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าน้องแชงค่ะ เธออยู่บ้าน แล้วก็ใช้บริการ Home Plus จริงๆกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนข่าวปิดท้ายในคลิปนี้ค่ะ ก็เป็นผลของคำค้นหาไอดอลหญิง K-pop นะคะ ที่ถูกค้นหามากที่สุดในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ บนแพลตฟอร์มของ Naver นะคะ ปรากฏว่า Blackpink เนี่ยก็มีแผ่วในเกาหลีลงไปอยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเธอก็ไม่ comeback มานานเนาะ โดยนะคะ ตอนนี้ค่ะชื่อของพี่จีซูนะคะ ถือได้ว่ามีคนค้นหามากที่สุดค่ะ อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเจนนี่อยู่ในอันดับที่ สิบสาม นะคะ โรเซ่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ลิซ่าค่ะอยู่ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะอ่ะแอดก็เอาข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวของพวกเธอมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า